คนไทยทุกคนเนี่ยจากการสำรวจของโลกเลยนะ เป็นประเทศที่มีคนใช้มือถือติดอันดับ1ใน 3ของโลก คือคน
นี่ฮะเขาทำคลิปนะครับมี สาวคนหนึ่งเขาทำคลิปคุยกับแฟนเขาหรือใครสักคนนี่แหละเขาบอกว่าส้มชนะได้ยังไงเขาก็อธิบายเป็นเหตุเป็นผลมาเลย นะครับเขาก็อธิบายว่านะครับคือยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลนะครับคนไทยเนี่ยเล่นมือถือนะครับติดอันดับโลกนะ เล่นแอป TikTok นะเล่น Facebook เนี่ยติดอันดับโลกเลยนะใช้มือถือเลยติดอันดับโลกเลย นะครับ แต่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็เลยนะครับเจาะหาเสียงเขาไม่ได้เพิ่งมาหาเสียงตอน3เดือนนี้เขาหาเสียงในทางโซเชียลเนี่ยมานานแล้ว นะครับเขามีคอนเทนต์เขามีการ อะไรต่างๆอยู่ในโซเชียลเยอะแยะ นะ เขาฉะนั้นเขาปั่นกระแสแล้วที่จริงๆเขาก็มี I.O. แหละ I.O. ในโซเชียลนี่เขาเยอะเขาเรียกว่าแอดหลุม แอคหลุม เป็นแอคที่สร้างขึ้นมาเพื่อปั่น คนหนึ่งมี10บัญชี100บัญชีก็เที่ยวมันจะเที่ยวไปคอมเมนต์บอก สร้างกระแสว่าอุ๊ยก้าวไกลทั้งใจก้าวไกลกดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยได้กลิ่นความเจริญเนี่ยมันจะไป อยู่ทุกคอมเมนต์อยู่ทุกเพจอยู่ทุกอะไรต่างๆมันก็เกิดปรากฏการณ์ เป็นกระแสอุปทานหมู่ไป นะและ นะครับคนอยู่ในคอนโดเนี่ยแม้คุณไม่ต้อง ลงมาเจอหาเสียงคุณไม่ต้องอะไรคุณเห็นอยู่ในโซเชียลเห็นในมือถือตลอดเวลา นะเกิดกลายเป็นการแบบ เสพส้มโดยไม่รู้ตัว แอดมินถึงได้บอกนะครับว่าใครครองสื่อคนนั้นครองโลกและที่สำคัญเนี่ยก็มีกระบวนการ นายทุนต่างๆเขาสนับสนุนโดยทางอ้อม นะฮะไม่ว่าจะเป็นดาราอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะ มันจะเพิ่มยอดวิวเพิ่มอะไรเงี้ยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเขาก็เลยชอบนิยมทำเป็นคอนเทนต์เชียร์สีส้มมาก หรือแต่แม้แต่ดาราเองก็ยังกลับใจมาเชียร์สีส้มเพราะว่าการตลาดในออนไลน์ก็ต้อง หวังอาศัยสีส้มอะไรอย่างเงี้ย นะ มันจะเกิดการบูลลี่กันใครไปเชียร์อีกฝั่งหนึ่งก็จะเกิดการบูลลี่การแบนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ นะครับ และที่สำคัญมันก็เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ นะ กลุ่มคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่นี่เสพสื่อโดยแบบ ไม่มีวิจารณญาณเท่าไหร่ นะ fake news เยอะแยะเต็มไปหมดเห็นไหมเขาปั่นจนผู้ว่าได้เป็นผู้ว่านั่น มีการทำคอนเทนต์การ์ตูนมีการทำคอนเทนต์ต่างๆเจาะกลุ่มให้มันวัยรุ่นมากขึ้น นะเป็นผู้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเห็นไหมทำภาพการ์ตูนขึ้นมาชนะได้เพราะการ์ตูนนะรู้ไหม ชนะได้เพราะ TikTok ไปเต้น TikTok อะไรอย่างเงี้ย ก็อวยกันอยู่ใน TikTok คนใช้ TikTok นี่เยอะมากมาย นะในขณะที่ รุ่นเก่าเนี่ย นะครับหาเสียงแบบเดินจริงๆนะคือ คนรุ่นใหม่เนี่ยอย่างก้าวไกลเนี่ยหาเสียงแบบวิธีเดิมไปด้วยผสมกับวิธีใหม่ นะครับเขาก็เลยชนะแต่คนรุ่นเก่าก็เดินหาเสียงป้ายหาเสียงไม่เล่นโซเชียล เนี่ย ก็เลยแพ้ในเขตเมืองไปทั้งหลาย ฉะนั้นนะครับนี่ก็เป็นบทเรียนนะต้องถอดไปเป็นบทเรียนว่า ถ้า สมัยหน้าเนี่ยถ้า พรรคพลังประชารัฐยังอยู่ถ้าพรรคภูมิใจไทยยังอยู่ ถ้าพรรคเพื่อไทยอยากจะแข่งกับพรรคส้มเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องโซเชียล ต้องมีแอดหลุมต้องมี I.O. เยอะกว่านี้ นะครับไม่งั้นก็แพ้เขาอีก เพราะตอนนี้เขาเจาะทางโรงเรียนอีกต่างหาก นะ เขาไม่ได้เจาะแค่โซเชียลนะเขาเจาะแบบ โรงเรียนเลยเขาเข้าถึงในโรงเรียนเลย นะอันนี้อันตราย นะครับ เห็นไหมแล้วเขาก็เจาะข้อมูลเลยว่าทุกกลุ่มทุกเพศทุกอะไรต้องการอะไรอย่างยกเลิกเกณฑ์ทหารเขาก็เจาะเป็นกลุ่มๆเลยนักเรียนก็ยกเลิกทรงผมนักเรียนเสรีอะไรก็ยกเลิกให้หมด นะ นะครับเขาทำการตลาดมาดีเขาเจาะหมด นะเขามีข้อมูลเขาใช้ Database นะฮะ ทั้งที่ Database เนี่ยมีทุกกลุ่มแหละครับแอดมินว่าแต่เขา ไม่ไอ้นี่กัน นะ แต่ก้าวไกลนี่มันเจาะทะลุปูโป่งเลย
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ